สวัสดีค่ะ เพื่อนๆไม่ไปไหนไกลค่ะ อยู่ที่ทำงานค่ะ ฝนก็ตกทั้งวัน ก็เลยมาถ่ายดอกไม้ให้ดู นี่ค่ะดอกไม้ที่มาดามบอกว่า
นี้ออกแล้วค่ะ
ยังไม่ออกดอก เริ่มออกแล้ว ถ่ายให้ดูนะคะ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ไม่มีเวลาไปไหนเลย ทำงานห้าวันหกวัน ก็เลยนี่แหละ ได้ดอกไม้ให้เพื่อนดู มันเพิ่งจะเป็นค่ะนี่ คราวก่อนมันตุมๆ นี่ ดอกสีนี้ก็สวยนะคะ ที่นี่เขาเรียกตาตาเหลี่ย ทำการบ้านมาแล้ว ถามเขาแล้ว ว่ามันชื่ออะไร นี่ค่ะ สีนี้ยิ่งสวยเลยสีนี้ เห็นไหมคะ สวยมากเลย ที่ทำงาน Madam Kapi มีแต่ดอกสวยๆค่ะ ฝนก็ตก ตกทุกวัน เนี่ย ดอกสีม่วง ม่วงด่างขาว อย่างนี้ด่างไหมคะ ด่างไหม ความพยายามสูงนะคะนี่ กางร่มมาด้วย นี่ค่ะ ดอกมันใหญ่มากนะคะ นี่ใหญ่มาก ถ่ายให้ดู ไม่มี ไม่มีมือที่จะแหวก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคอค้ำไว้ นี่ค่ะ ดอกใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ พอเริ่มออกดอกมันจะสีออกม่วงๆนะคะนี่ พอมันบานมันก็เป็นหลายสี ไปดูดอกสีแดง สีแดงดอกเล็กนี่ อุ้ยมีแต่สวยๆ สะอ้อนสะออนสีสวย อันนี้แดงอีกแบบหนึ่งนะคะ กลีบมันจะมนมน ถอยมาทางนี้ อันนี้กลีบมันจะเป็นแฉกๆ มันไม่แฉกอย่างเดียวนะคะ มันแฉะด้วยเพราะฝนตก ได้ยินเสียงไหมคะฝนตก อุ้ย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  ถ้าเซก็ขอโทษด้วยนะคะ เซโลงัง อันนี้สีเหลือง ดอกตูมเยอะเลย แลกแย้มเลย อันนี้สีส้ม สีส้มนี่ไม่มีชั้นกับเขานะคะ อันอื่นเขามีชั้นกัน เนี่ยสีม่วงเนี่ยชั้นเชิงเยอะ มาดามก็จะลุยมาเลยนี่ ใส่รองเท้าบูทมาเลยนะนี่ ลงทุนมากเลยเนี่ย ดูสิคะ ไม่สวยอย่างนี้จะเรียกว่ายังไงสวยคะเนี่ย อันนี้สีม่วง สีม่วง ตรงๆเลยนี่ม่วง อันนั้นมี อันนั้นเป็นด่าง ม่วงด่าง กำลังฮิตม่วงด่าง แต่อันนี้ไม่ไม่ด่างนะคะ ม่วงอย่างเดียว เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างหน้าให้ดู มาดูดอกสีม่วงที่สวยเนี่ย อันนี้ม่วงด่าง นี่ อันนี้ม่วงไม่ด่างเห็นไหมคะ มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ท้องฟ้า ไม่สดใสเลย เป็นอย่างนี้ทุกวัน ไปตกเมืองไทยที่เขาไม่มีน้ำทำนามั่ง ที่นี่ไม่ทำนาเฝ้ามาตกอยู่ได้ ว่าฝนนะคะ ไม่ได้ว่าเพื่อนๆ รักเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มาดามด้วยนะคะ Madam Kapi Tanner ขอบคุณมากค่ะ